ทำหน้าไงทำยังไงจูชกทำไง
เออ
ไหนจูชกทำไง
เทนมาดูชูชกเทน
ดูชูชกดิ ดูท่าชูชก
โอ้ย
โอ้โห
เก่งจังเลย
นิชาเข้าไปถ่ายรูปหน่อยยืนหนึ่งสองนี่ โอ้นี่โอ้ย
ถ่ายเนี่ยอธิษฐาน
จะไปฝั่งนู้นอันนี้เยอะแยะ อันนี้
นิชาไหว้พระยัง ไหว้พระยัง
ครับ เออ
มีตู้ใส่บริจาค
ใช่มีตู้บริจาค
อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ใครเนี่ย ทำไมถ้ามีจุดจุดจุดเต็มปากเต็มนั่นเลย
อืม
มันจีนนะเราไม่รู้หรอก
อันนี้เขียนไว้ไม่ใช่เหรอ
เขียนอยู่
พระอะไร
พระ ว่าไว้
อ๋อนี่เป็นมีซื้อบอกด้วย
ในอักษร องค์ที่เจ็ดพระ อะไรนะ
อ๋อ
พระ
พระอันนี้พระสุภกี
นกซื่อ อะไร
อ๋อพระขั้นคงศักดิ์มั้งเนาะ
เออ อันนี้ถ้าเกิดว่าสมมติมีเรื่องทุกข์ร้อนก็มาผ่อนผันกับท่าน
เออ เขาผ่อนสิผ่อนได้
ผ่อนผันผ่อนผันจากหนักให้เป็นเบาจากเบาเป็นไม่มีเลย
เอ อบอกท่านด้วย ดูนิชาเขาใส่หมวก
ไหนพี่เทนไม่ใส่หมวกไง
พี่เทนไม่ใส่ เทนเสือเทน เนี่ย
เทนขี่เสือ
นี่ท่านขี่เสือแล้วนี่เห็นไหม อ๋อทำเป็นอันนี้ มันจะปวดเหี่ยวปวดหัว
นิชาท้องไหม นิชาท้องไหมคะเข้าห้องน้ำไหม
พี่เทนเดินไปที่เทนเดินไปเดินไปเตะไปต่อยมวยนู่นไป
แต่ฝั่งนู้นก็มีได้ของน้ำ
นี่เร็วมา ไป ชามานี่เร็ว ชาปะ ขี่เรือ
ให้เดินลัดนี้ไปไหมป้า
นะก็นี่รัดนี่ไง เทนขี่เสือไหม ขี่เสือไหม จับเสือ เอาหัวใส่เสือดิ
อุ้ยต้นงอนใจ
นี่
นี่ต้นอะไร ต้นไอ้ที่ยายมาให้เนี่ยใช่ไหม
พญางาช้างนี่งาช้างเนี่ยเหมือนบ้านยาย
งาช้าง
แต่โดนตัดไปมั้งเนี่ยโดนตัดไป
เขาไม่ให้มันสูงมาก โอ้ยนิชามีเงินอยู่20 บาท พี่เทนมีเงินอยู่ 20บาท
พี่เทนมีตังค์เท่าไหร่โชว์ป้าหน่อย
ไม่เรียนได้บาท
อ่ะพี่เทนมีเท่าไหร่
เป็นกับพี่ราม
มี20 บาทเหมือนกันนิชาก็มี20 บาทไป จับมือกันเดินไป อันนี้
โอ้ยอย่าจับป้าอย่าจับยาย จับผิดคนแล้วเฮ้ย
เออ เออ
มันจะไปจับยายอ่ะ
เอาถ่ายรูปให้นาน่าให้นาน่าดูหน่อยลูกพี่เทนอยู่ตรงนี้ค่ะพี่เทนลูก
ถ่ายรูปหันหน้าไป
ทำไมจับยายอ่ะ
เออจับยายทำไมล่ะเออ
พี่เทนกับนิชาพี่เทน
ยืน
พี่เทนทำอย่างนี้ลูกพี่เทนจับยายอ่ะ
เออ
พี่เทนพี่เทนพี่เทนหันมา
เอาทำมือทำมือ
ทำ mini heart มา
นี่ดูนิชาทำมือเห็นไหมล่ะนี่นิชา mini heart เนี่ย เออเออเดี๋ยวพึ่งดิ
อย่าพึ่งดิลูก เร็วเร็วเร็วมาถ่ายกับน้องนี่เร็ว
เออดูนิชาทำ mini heart เออโอ้ย
นิชาหันหน้ามาสิลูก
พี่เทนมาลูก
นิชาได้ พี่เทนหันแล้ว
เร็ว โอ้โห
โอ้ยพี่เทนเราเบิ่งกล้องแม่
ทางนี้เทนพี่เทน
พี่เทนดูกล้องแน่ พี่เทน
หนึ่งนี่เทน
เพิ่นอายติ
นี่
นิชานิชา
ชายืนเป็นหุ่นยนต์เลย
พี่เทนนี่ต้องให้น้องถ่ายคนเดียว
โอเคไป
ไป
นิชาสวยจังเลย
ชาเดินไปไหนเนี่ย
ฮะ
เดินไปไหนเนี่ย
ว่าเนื้อไต่ด้วยดุน
เดี๋ยวยายเข้าห้องน้ำหนึ่ง
ฮะ
ไต่ ไต่ไปแมน
อะไรก็ตาย นี่
ไต่แล้วยิตา
ครับผม
ไต่
เนี่ยไหว้ไข่เหรอ
ไหนลูก
ที่นี่ก็มีไข่ด้วย
อ๋อ
ไข่เด็กวัดเจดีย์
กระต่ายอะไรตะข่าย
สาธุขอให้ถูกหวยรางวัลที่1 2 ใบก็ยังดี
ไปไหนยิตาไปไหน
นิชาพานิชาไปกราบไหว้ปะ
ไอ้ไข่ไอ้ไข่ไอ้ไข่ โอ้คนละชุดทหารมาให้เพียบเลย
นี่ ไข่ อันไปไหว้กราบเนอะนั่งกราบแล้ว นั่งทุจ้าท่านนะ อย่าเล่นของเล่นนะท่านนะ พี่เทนอย่าเล่นนะอย่าเล่นอย่าเล่นนะ
อ้าว
ห้ามเล่นนะ
นิชาหยิบมาลูกนึง
อันนี้ชาหยิบแล้ว
นิชาหยิบมาลูกนึงพี่เทนหยิบลูกนึงเดี๋ยวหยิบทีละคนก่อนนิชาหยิบก่อน
หยิบเลย
เดี๋ยวก่อนนะลูกเดี๋ยวก่อนอยากได้อะไร
ชาได้อะไร
ได้นิชาได้นี้ค่ะได้เลข2เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน
ได้เลข 2พี่เทนพี่เทน
อ่ะพี่เทน
พี่เทนจับ
จับ
จะได้เลข 5 นิชาเลข5โอเค
พี่เทนได้เลข 5 คันนี้เป็นหมาม้านะ
อะไรไอ้ไข่ให้3ตัว
มามาได้เลข 7 แล้วก็มารวมกันนะ
เลข 7
ยังไงมั่ง
เดี๋ยวนะลูก
257
นี่เมื่อกี้เนาะ
ไข่ให้โชคนะครับคือเลขนี้
เมื่อกี้นิชาพี่เทนแล้วก็มาม้า
โอเค
สวยอยู่นะ
ของงวดนี้นะ
เล่นน้องเจ้า
วันที่1 2ใบเนาะ
สาธุลูกอ่ะ
อ่ะ
พี่เทนจับได้7อีกแล้วเอาใส่เข้าไปก่อนแล้วก็จับให้ยายจับด้วย
อ่ะ
ให้ยายจับอ่ะ คนหน่อยลูก
คนหน่อยโอ๊ยจับได้เก้า
บอก
นี่เมื่อกี้พี่เทนก็จับ7นี่ก็จับมา 5อีกแล้วนี่นิชาจับอีก2
เอาละ อ๋อ สาธุ
เรียกเก้า
ตัวไหน
อันนี้พี่ไข่ก็ให้โชคนี้นะไอ้ไข่ให้โชคนี้นะ
ใช่
อย่าห้ามซื้อนะ เดี๋ยวเลขเคลื่อน
เอาใหม่เอาใหม่สิลูก
เอาเทนจบใหม่จบใหม่
เอานิชากับเทนเมื่อกี้เอาอันนี้มันเป็นเลขมันอันนั้นนี่แล้วล่ะหลายรอบให้ยายจับบ้าง
เขย่า
นี่ไงลูกอันนี้ตังใคร
นี่ขนมปัง
เดี๋ยวเราก็มาซื้อเดี๋ยวมาซื้อหาให้อาหารปลาก่อน เราอะไรให้อาหารปลาดีอ่ะ
แถวขนมปังเนี่ย20 บาท ก็ได้
อ่ะเดี๋ยวมาแย่งกัน อันนี้ชาเอาไหน เอาให้ปลานะ เอาไหนนี่โอเค
เอาตังค์ให้พี่เขาตังค์ให้พี่เขาวางไว้
ค่ะนี่เอานิชานี่
นี่ ไป
ดีดีนะ อันนี้ชาจะไป ให้อาหารปลานะ โอเค ไหนนะพี่เทนอยู่ไหนเอ้ยพี่เทนไปแล้ว ระวังตกนะ
เอ้ย
จะจับมาเล็กๆก่อน
มา
มาจากทางนี้เลยค่ะ
อยู่ใกล้ๆกันเหรอ
ยายยังไปเลย
โอ้
เอ็มดูสิ
ดูสิ
อันนี้ชากำอันนี้เลยลูก
มีปลาเยอะแยะเลยนะครับ
ไปทางโน้นไปทางโน้น
ปลาอะไรเนี่ย
โอ้นี่เยอะแยะเลยฝั่งนี้ก็มีนี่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 
มาทางนี้เทนมันบังอันนั้นน่ะลูกมันบังอันนั้นน่ะ
มา
เร็วเร็วเร็วมาทางนี้
นิชาเดี๋ยวตก
นิชามาทางนี้ระวังตกลงไปเลย
นิชาอยู่นี่นี่
ตกไปนี่ปลากินเลยนะ
ไม่เอาเลย
มานี่เทนนี่
อืม
อ้าวเทนเทนนี่ลูกนี่ปลาอยู่ทางนี้
โอ้
โหตัวใหญ่กินไปเมื่อกี้ อันนี้นะ
วางลูกตกนะ
เอาหนู
เยอะเลย ลงเลยนะเดี๋ยวเราจะดูนะครับว่าปลามันจะมาเยอะขนาดไหนโอ้ นี่โอ้ย โอ้ย หมดแล้วเทเลยเทเลย
เท
เทเลยเดี๋ยวดูนี่มันจะมาเยอะๆไหมโอ้โห
ลมมันในนี่ไง ลูกเอาไปกิน
อานิชากระโดดลงไป เอาไหมกระโดดลงไปไหมให้ปลากิน เอาไหมคะ หนูกลัวไหม หนูกลัวไป
หมดแล้วเหรอ หมดแล้ว
ไปหมดแล้วไป อย่าตาไปตา ดูแลตาด้วยนิชา ดูยายมา พี่เทนไปไหนละ พี่เทนไปแล้ว
พี่เทนไปแล้วค่ะ ไป อุ้ย no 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 ของเล่นไม่เอาเต็มรถเลย
ไม่เอาของเล่นละ
ที่อื่นไปเอาแบบอื่น
อ่ะแล้วแม่นิชาไปไหน
ไม่เอาแม่นิชา
ไปไหน มันก็ตกน้ำให้ปลากินไปแล้ว
ไม่เอาลูกไม่เอา
อุ้ยไม่เอาเขาไม่ให้เขาไม่ขายเขาไม่ให้เล่น ปล่อยเลยปล่อยเลยเขาไม่ให้
มันเป็นสบู่มันเป็นสบู่
แล้วมันเข้าตามันเข้าตา
รอก่อน
ไป ไปขากลับมา นู่นนู่นไปดูนู่นนู่น
นู่น
นู่นอะไร
อะไรนะ
นู่นนิชานู่น
ไดโนแมนอะไร
โอ้
ไหว้ไหว้ไปไหว้ก่อน
เห็น โอ้
มาทางนี้ลูกมาไหว้ก่อน
นิชาเข้าไปข้างในเลย นิชาระวัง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 มานี่ อันนี้กุมารกุมารทอง อันนี้กุมาร นิชาเข้าไปถ่ายรูปหน่อยยืนหนึ่งสองนี่โอ้โห โอ้โหหนู
เดินมานี่มานี่ ของท่านของท่าน อันนั้น
นิชาเอาวิเทนถ่ายวิเทนถ่ายถ่ายรูป
เทน
โอ้ย ขอกุมารถ่ายรูปหน่อยนะ
ขอกุมารขอหลานถ่ายรูปหน่อยนะคะ
มานิชามา
ป้ามาลงมาลงมาทีนี้ลงมาลูก
เดินไปไหว้ดิ เอ๊ะดูลูก
ครับครับ เรียนรอก่อนลูกแล้วก่อนโอเคโอเคนี่ อันนี้ชานี่อันนี้ของนิชา
ไม่เป็นไร เก็บเลยครับเก็บเลยครับ ดิ พี่เทนก่อนไหมเทนก่อนไหม ชาอย่านะ เปลี่ยนมาจับนิชาแทนเลยวุ้ยตัวเท่านิชาเลยอ่ะ ดูสิ ตัวเท่านิชาเลย เอาเขาท้องเหรอ นี่แหละเขาจับ เนี่ยไปเนี่ยตัวเท่านิชาเลยเนี่ยจับไป
ตัวเท่านิชากับพี่เทนเลยเนี่ย พี่เทนอยู่ฝั่งนึงนิชาอยู่ฝั่งนึง
โดนจับพี่เทนโดนจับนี่ดูดินี่นะ เห็นไหมเนี่ยโดนมือจับแล้วนะเอาพี่เทนจับ
โอเค
โอ้ย นิชาโดนแล้วโดนชูชกจับไปละ เออ อุ้ย
อุ้ยดูม้านินมังกรพี่เทน มีนางยักษ์ด้วย ไหนมีเงือก ไหนไปดูดิไปดูดิ มีกวางด้วยนะ กวางด้วย
เห็นจระเข้ไหมเข้ไหม
ไหนเข้พี่เทนหาเข้ดิ
นี่เทนบอกจระเข้อยู่ไหน
พี่เทนหาเข้เร็ว
ไหนจระเข้อยู่ไหน นี่ไงเข้นี่ไงปากจระเข้อยู่ไง นี่จระเข้น้อย ว้าย อุ้ย
จู
จูเห็นจูไหม ไม่มีจู จูไม่มี
ไป
เห็นก้นไหมเห็นก้นไหม
เห็นก้น
ก้นอยู่ตรงไหนพี่ช้างก้นอยู่ตรงไหน มันเขาโป๊ะโป๊ะ โป๊ะเลย เขาทำยังไงเขาทำยังไง โอ้โหใช่ทำยังไง ชูชกทำยังไงนะชูชกทำไง
ไม่อาบน้ำ
โอ้ยอาบน้ำ
อาบน้ำแหละ
ยักษ์อาบน้ำเหรอ เชือกอาบน้ำ พี่ช้างขึ้นสะพานแล้วไปเลยข้ามสะพาน มังตกนะ ป้าเราออกจากสวรรค์แล้วเดี๋ยวไปนรก
ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
ไปเร็วไปเร็ว นู่นอะไรนะอันที่ สิงสมุทร
สิงสมุทร สุสาคร
พี่เทนไปลูกไปละไป
มาทีนี้เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
ก็มาทำบุญก็มีแต่สิ่งดีๆพูดจาดี
ไม่มีบาป ฮะมาม้าอันนั้นมาม้า อันนี้ใครอันนี้ใครอันนี้ใคร
ไร
ใคร ชูชกทำไงชูชกทำไงชูชกทำตัวทำหน้าไงทำยังไงชูชกทำไง ไหนชูชกทำไง
เทนมาดูชูชก
ดูชูชกดิ ดูท่าชูชก โอ้โห
เก่งจังเลย
ไป
พี่เทนไปไหนละ
เทนไปแล้ว ไอ้ โอ้ย นกนกนก โอ้ยดูจะขี่ดิ ขี่ไม่ได้ อันไหนหมู หมูทำไงหมูต้องทำไง เฮ้ยนี่ลิงดูลิงดูลิงน้อย3ตัวเลยนี่ เห็นลิงปะ เฮ้ยนี่ลิง3ตัว
ปิดตาด้วยนะ
ลิงปิดตา ลิงปิดหูปิดตาปิดจมูก ปิดปาก ปิดหูอันนี้ปิดอะไรชาตาอันนี้ปิดอะไร
ปิดตา
โอ้ปิดตาอันนี้ปิดอะไร
ตา
ปิดหู
วัว
งัวไป
อันนี้หยอดนะลูกอันไหนอ่ะ หยอดนะครับ ที่ถามให้เทนเป็นเด็กดีนะ
เอาหมามาหายไปไหน
อ่ะนี่ค่ะอันนี้ค่ะนี่ค่ะหยอดกับพี่เทนแล้ว
อุ้ย
ไม่มีเสียง
อ่ะหยอด
เสียงลูก
จะเอาอีกใจเอา
หล่นเหรอ
อะไรอ่ะ นี่
อ๋อ ใส่กระป๋องเหรอ อุ้ย
ไปไหวอธิษฐานขอเพิ่นเนี้ย
ไอ้ไข่
ไอ้ไข่เอ้ย
ไข่เขาโชคลาภ ให้โชคให้ลาภ ตาไหว้บ้างดิไม่ให้ตาไหว้
ตาไหว้สิตา
<laughs>
เอ้าทำไมตาไม่ไปไหว้หลวงปู่
โอเคเดี๋ยวนี้ก่อนเดี๋ยวนี้ก่อนอันนี้ก่อนนะแป๊บนึงนะลูกนะ
นั่งดีนั่งดีนี่ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นของเล่นของไข่ไอ้ไข่ไม่เอา
พี่ไข่นะพี่ไข่
ไข่เดี๋ยวไข่ห่วงนะ อ๋อทุจ้าก่อนทุจ้า
โอ้โห โอ้ย
รอคิวก่อนลูกรอคิวก่อน
ไอ้ลูกแม่น่ะไอ้ลูกแม่ทานอ่ะ นี่นั่งกับยิบนะ
สวัสดิ์สังฆทานปะ
ให้แม่พิมพ์จุดให้
เดี๋ยวมาม่าจุดให้ลูกแป๊บนึงนะ
ให้มาม่าจุดให้
อันนี้มัน
อย่าดื้อนะของไอ้ไข่อย่าเล่นอย่าเล่นลูก ของไอ้ไข่
ไอ้นะให้ไม่ได้จุด
เดี๋ยวเทน โชคดีไอ้ไข่เอ้ยถ้าโชคดีจะมาเอาปืนมาถวายเอาชุดทหารมาด้วย เอาไก่มาด้วย
อันนี้ของนิชาใช่ไหม
แม่มีโชค
นิชาขอพรแล้ว
นิชาขอพรสาธุ
ขอพรไข่แล้วขอเลข3ตัวให้ไข่
ทางนี้ไม่ใช่ เทนไม่
ได้นะลูกอย่าจุด
ฟังได้ไหม
นิชาจับแล้วจับ3ตัวให้ไข่แล้ว
เอา จุดไฟจะไหม้มือไฟจะไหม้มือ
วาริวหาปุรังปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมัง ขิปปะเมวะสัมมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวันจันตุสังโฆ วิชันสันตุมันเต ภวัน วันตรายโย สุขี อายุโก
ตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
ว่าตามกันนะอิมานิ
อิมานิ
มะยังภันเต
มะยังภันเต
จีวรานิ
จีวรานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ยกสังฆทานขึ้นไว้เราจะแปล
มามา
แม่ยกสังฆทานไว้
ได้
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ไตรจีวร
พระไตรจีวร
เครื่องสังฆทาน
สังฆทาน
ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระภิกษุสงฆ์
ถวายแก่พระภิกษุสงฆ์
พระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
ความสุข
เพื่อความสุข
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเท
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
มาถวายหลวงตาลูก
เอาไปลูก
ใช่จับ จับ
เอานี้ด้วยลูกเอานี้ถวาย ยกให้ท่านโอ้ยเก่งจังเลย
ใส่เอา
เอาไปวาง
สาธุสาธุ
หลบหลบ
เอาขยับมาให้ท่าน
นี่นิดนึงนะ
ให้ลุงข้างหลังก่อน
ขอโทษครับ
นี่ไงยายจะหยาดน้ำต้องบอกใจเย็นๆรอก่อน
เดี๋ยวเราจะตรวจน้ำกันนะให้ใครก็บอก
มา
ที่เราทำยกได้น้ำหรือยัง
ได้แล้วจ้า
ได้แล้วเนาะ
อันนี้ชาจับประมาณ
ยะถาวาริวหาปุรังปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมังกิปเมวะสัมมินชันตุสัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติละโสยะถา
ทุจ้า ทุจ้าเลยทุจ้าวางไว้ จ้า นั่งดีนั่งดีๆทุจ้าสูงสูง
อายุ ภวะอภิวาทนาสีเรนสเนจังมุน ปัญจ ยิโน จันต โรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
กราบ
ทุกครับสิทุกครับ
ภะ ลังสัพพทุกข์สัพพโศ
นี่
กสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร
นี่ โดนหนูหน่อย โดนหนูหน่อย
อ้วนใจ สำเร็จนะสมปรารถนาทุกประการ
ไป
เธอ
ให้หลวงปู่เคาะหัวหน่อยหลวงปู่เคาะหัวหน่อยค่ะขอ
ไปเข้าหัวหน่อยนิดหน่อย
หนูปไหนแล้วเนี่ยหนูเรียน
ให้หายดื้อ
อนุบาลไหนแล้ว
อนุบาลเท่าไหร่ลูกอนุบาลหนึ่ง ทับอะไรครับ
อันฉลาดแล้วเนี่ยกล้าพูดกล้านั่น
1/5
มีน้ำใจด้วยเมื่อกี้น้องมันบอกเราไม่ช่วยจับมาน้องมา
ทุกครับก่อนทุกครับด้วย ครับ ไปนิชาไปเร็วไปเร็วให้หลวงปู่เคาะให้เร็ว จ้าด้วยนะจ้าปู่เร็ว
ถูจ้าด้วยครูด้วยถูจ้าด้วย
ให้หนูแข็งแรงด้วยนะลูกนะเทวดารักษาหนูนะ
โอ้ย
สาธุบุญรักษาเนอะ
ยายขอให้หายจากโรค
สาธุอ้าวให้โชคดีมีชัยนะ
ภัยไข้เจ็บด้วยค่ะ
สา
ไปลูกเอาไปเก็บเอาไปเก็บ
ธุบุญรักษาเนอะขอครอบครัวร่ำรวย
เก็บที่นั่นไม่ต้อง